ครับก็สวัสดีนะครับกับ คาบที่2นะครับ เหมือนเดิมนะครับครูโกนะครับก็มาต่อ จากคาบที่แล้วนะครับ ทีนี้เรามา ทบทวนนะครับ ธรรมชาติของมนุษย์เรา ที่ครูเคยเกริ่นไปแล้วนะครับว่ามีทั้งหมดกี่วัยครับ5วัยนะครับก็คือวัยแรกคือวัยอะไรครับ วัยทารกนะครับคือวัยทารก เป็นวัยที่ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เป็นวัยแรกเกิดนะครับ ซึ่ง การเจริญเติบโต ทางสมอง จะเร็วมากครับช่วงนี้ครับที่เคยเกริ่นไว้ในครับที่แล้วนะครับ เป็นวัยที่ว่าติดเชื้อง่ายป่วยไข้ง่ายเพราะอะไรครับ เนื่องจากอะไรเอ่ย ใช่ครับเนื่องจาก ร่างกายของ ทารกยังไม่มีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ แต่สังเกตได้ว่าเด็กทารกจะป่วยง่ายนะครับป่วยง่าย ติดเชื้อง่ายมาก2นะครับก็คือวัยไหนครับ วัยก่อนเรียนหรือว่า <coughs> วัยเด็ก ซึ่งทุกคนก็ต้องผ่าน วัยนี้มาแล้วทั้งนั้นใช่ไหมครับวัยเด็ก วัยเด็ก เป็นยังไงบ้างครับที่เกริ่นไปแล้วครับจำได้ไหมเอ่ย เป็นวัยที่ ยังไงครับช่าง คิดช่างถามช่างสังเกต ใช่ไหมครับ เป็นวัยที่อยากรู้เห็นอะไรก็ถาม อยากลองเห็นอะไรก็ จับสิ่งนู้นได้สิ่งนี้ได้ใส่ปาก นักเรียนเคยเห็นไหมครับน้องๆที่บ้านหรือว่าเด็กที่บ้านเรานะครับ วัยเด็กเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองหรือว่าช่างสังเกต ช่างจินตนาการซักถามเห็นอะไรก็ถาม เป็นวัยที่เอาแต่ใจตัวเอง เหมือนเราไหมครับตอนเด็กเหมือนไหม น่าจะเหมือนนะครับ อยากได้อะไรร้องไห้เอา เด็กส่วนมากนะครับเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อมาวัยที่นะครับวัยที่3ก็คือวัยอะไรครับวัยเรียน วัยเรียนก็คือเป็นวัยที่พัฒนามาจากวัยเด็ก วัยนี้นะครับเป็นวัยที่ เริ่มเข้าสู่วัยเรียน ร่างกายมีการพัฒนาขึ้นมามากการหยิบจับสิ่งของ จะทำได้ดีกว่าวัยเด็กนะครับเห็นไหมวัยเด็กจับสิ่งของปุ๊บหลุดไม้หลุดมือนะครับใช่ไหม ส่วนวัยเรียน นี่ร่างกายมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะ กล้ามเนื้อมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะการจับสิ่งของการมองเห็น ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มาวัยที่3เป็นวัยที่สำคัญมากครับคือวัยที่ เป็นวัย อันตรายหรือว่าเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ แบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับ3ช่วง3ตอนก็คือวัยรุ่นตอนไหนครับตอนต้นนี่วัยเราเลยนะครับม.3 ม.1 ม.2 ม.3 เห็นไหมครับ อันนี้คือวัยเรานะครับวัยรุ่นตอนต้น ถ้าเรานึกไม่ออก เราหลับตาแล้วเราก็นึกย้อนไปดูตัวเองเราเป็นแบบนั้นไหมครับเราเป็นยังไงบ้าง เอาแต่ใจไหม ฟังพ่อแม่ไหม ไม่ เหมือนกันครับวัยรุ่นใจร้อน คิดว่าความคิดของตัวเองถูกที่สุดใช่ไหมครับ ตัวเองถูกที่สุด เอาใจตนเองเอาความคิดของเราเป็นใหญ่ มักทำอะไรที่รู้เท่าไม่ถึงการเห็นไหมครับมีข่าวเยอะแยะเลยในทีวีในสื่อต่างๆ เกี่ยวกับวัยรุ่น ถ้า เราคบเพื่อนนะครับเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับวัยนี้นะครับดูข่าวเยอะแยะเลย ก็ให้เกิดปัญหาแก่สังคม แก่ครอบครัวเราทำให้ใครลำบากครับพ่อแม่ใช่ไหมครับ คนอยู่บนหลังลำบากมาก สองวัยรุ่นตอนไหนครับตอนกลาง โตขึ้นมาอีกนิดนะครับวัยนี้ เป็นวัยที่ยังไงครับ มีความคิดดี รอบคอบ มากกว่าวัยรุ่นตอนต้นใช่ไหมครับ ส่วน วัย ที่สามก็คือวัยรุ่นตอนปลายนะครับ เป็นวัยที่ พัฒนามาจากวัยรุ่นตอนกลางนะครับ จะมีความแตกต่าง อย่างเห็นได้ชัดครับก็คือ ร่างกาย ผู้ชายจะสูงโตกว่าเด็กผู้หญิง ซึ่งผิดกับวัยรุ่นตอน ไหนครับตอนไหนตอน ต้นและตอนกลางนะครับซึ่งผู้หญิงจะโตกว่า วัยนี้นะครับเป็นไงครับที่เราเคย เกริ่นไปแล้วพูดไปแล้วนะครับเป็นวัยที่ มีความมั่นใจ มีความคิดรอบคอบขึ้นมา มีการยอมรับการตัดสินใจของผู้อื่นบ้างดีกว่าทั้งสองวัยที่ผ่านมานะครับ ดีกว่าตอนต้นและตอนกลางนะครับ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ เด็กวัยรุ่นก็คืออะไรครับ เอาแต่ใจตนเอง โมโหร้าย ใช่ไหมครับโมโหร้าย ไม่ฟังใครนะครับ อาจจะมีบ้างนะครับ ฟังแต่ไม่ทำตามเหมือนเรานั่นแหละครับใช่ไหมครับครูเขาสั่งให้ทำงานกูก็ไม่ทำใช่ไหมครับไม่ทำเลย บางคนทำพอแป๊บพอแป๊บพอครูหันหลังปุ๊บหายไม่ทำต่อ เหมือนกันครับวัยรุ่น เป็นวัยที่ชอบอิสระใช่ไหมครับอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ เหมือนกันครับเหมือนกับตัวเราเลย ครูเขาให้ใส่ถุงเท้าสั้น ให้ใส่ถุงเท้ายาวครูก็ใส่สั้นใช่ไหมครับทำอะไรก็ได้นะครับที่มันไม่ ถูกตามระเบียบใช่ไหมครับพวกเราชอบแบบนั้น คือพยายามทำให้มันแตกต่าง เพื่อแสดงออกถึง ตัวตนของตัวเองใช่ไหมครับ พยายามเด่นพยายามทำตัวเด่นในกลุ่มเพื่อนฝูงให้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูงนะครับนั่นคือ ความคิดของวัยรุ่น แต่ถามว่าถูกไหมครับไม่ถูกครับผิด ในสังคมต่างๆมันก็จะมีกฎมีกรอบมีระเบียบใช่ไหมครับในครอบครัวเราก็มีกฎมีกรอบมีระเบียบ ในโรงเรียนก็มีกฎมีกรอบมีระเบียบ แต่ถ้านักเรียนได้ออกไปสู่สังคมที่กว้างกว่านี้นะครับกฎระเบียบมันก็ยิ่งจะเยอะกว่านี้มาก เราต้องฝึกนะครับฝึก ทำตามกฎระเบียบ บังคับตัวเองนะครับ วัยที่4นะครับก็คือวัยไหนครับวัยผู้ใหญ่ ก็คือวัยไหนครับวัยของพ่อแม่เราใช่ไหมครับ วัยพ่อวัยแม่เรา เป็นไงบ้างครับวัยผู้ใหญ่ เป็นวัยที่มีความ คิดความอ่าน สุขุมรอบคอบนะครับ ใจเย็น สุขุมรอบคอบใจเย็นนะครับแล้วก็ ไม่ใจร้อนเหมือนวัยรุ่นใช่ไหมครับ มีความคิดที่เปิดกว้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ยอมรับฟังความคิดเห็นของ คนรอบข้าง เป็นวัยที่มีความรับผิดชอบมากนะครับเราสังเกตดูพ่อแม่เรา เป็นวัยทำงาน และ วัยสุดท้ายนะครับคือวัยไหนครับ วัยชรานะครับที่เราเกริ่นไว้ครับที่แล้วนะครับเอาสำหรับวัยชราหรือวัยสูงอายุ หรือบางคนเรียกว่าวัยไม้ใกล้ฝั่ง ไม้ใกล้ฝั่งเป็นยังไงครับนักเรียนครับ บางคนก็ไม่รู้นะครับ หรืออาจจะรู้ ไม้ใกล้ฝั่งก็คือไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำ ไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำลอยเข้ามาใกล้ฝั่ง พอคุณไปเจอทางไหนครับก็เอาไม้อันนั้นมาทำประโยชน์แปลสภาพก็คือหมดสภาพเอามาแปล ก็คือจบสิ้น ส่วนวัยสูงอายุหรือวัยชรานะครับก็คือวัยปู่ย่าตายายของเราใครที่มีปู่ย่าตายายของเราอยู่ที่บ้านนะครับมีไหมครับ หลายคนมีนะครับครูเชื่อว่ามีนะครับ เราสังเกตดูว่าปู่ย่าตายายเราที่บ้านเป็นยังไงครับ ร่างกาย แข็งแรงไหมครับ ไม่ เนื้อหนังเต่งตึงไหมครับ ไม่ เป็นวัยที่ร่างกายเสื่อม สภาพลงตามอายุนะครับก็คือวัยชราก็บอกว่าวัยสูงอายุนะครับ ร่างกายเราถูกใช้งานมาตั้งแต่ไหนครับ แรกเกิด มาถึงวัยเด็ก วัย รุ่น วัยผู้ใหญ่และวัยชรา นั่นเป็นผลมาจากการใช้กล้ามเนื้อ ใช้อวัยวะต่างๆมาเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับ50 60 70 ปีนานมากนะครับ เช่นกันมันก็ย่อมมี บุบสลายเสื่อม ก็เปรียบเสมือนรถเห็นไหมครับซื้อมาใหม่ๆออกมาใหม่ๆแรงเห็นไหมครับสวย แต่ใช้ไปประมาณสัก20 ปีเป็นไงครับ ไม่ตัวนี้ไม่สวยละ ล้อก็ขึ้นสนิมแรงก็ไม่แรง ยางก็แบน เยอะแยะครับ ก็เปรียบเสมือนกับ วัยชราเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นวัยที่ต้องการ อะไรครับความอบอุ่นการเอาใจใส่จาก บุตรหลาน จากลูกจากหลานนะครับเป็นวัยที่ เราอย่ามองข้ามความสำคัญของท่านนะครับ เป็นวัยที่เราต้องเอาใจใส่มากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ท่าน ได้เลี้ยงดูเรา เลี้ยงดูแม่เราเลี้ยงดูตัวเรา แม่หนึ่งคนนะครับเลี้ยงลูกได้ 4-5 คน พ่อหนึ่งคนเลี้ยงลูกได้ 4-5 คนนะครับ แต่แม่หนึ่งคนหรือว่าพ่อหนึ่งคน ลูก 4-5 คน เลี้ยงไม่ได้ สถานการณ์แบบนี้นะครับเห็นบ่อยในสื่อต่างๆนะครับหรือว่าอาจจะมีในชีวิตจริงนะครับ ซึ่ง ถูกลูกถูกหลานทิ้งปล่อยทิ้งนะครับ เมื่อท่านหมดสภาพ เอาไปปล่อยสถาน เลี้ยงผู้สูงอายุ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกนะครับ ลูกหนึ่งคน สองคนสามคนสี่คน พ่อแม่เราเลี้ยงได้ แต่เมื่อท่าน เริ่มหมดแรงเริ่มเสื่อมสภาพท่านเริ่มทำงานไม่ได้ แต่ลูก4 คน3 คน2 คน1 คนเลี้ยงท่านคนเดียวไม่ได้ อันนี้ก็ ฝากให้เราดูนะครับ เป็นวัยที่น่าสงสารมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าร่างกายเราเริ่มเสื่อมสภาพ เราสังเกตดู ปู่ย่าตายายเราที่บ้านนะครับเป็นไงครับหลังงอเดินก็ไม่ตรงเพราะว่าอะไรครับ กระดูกกล้ามเนื้อเริ่มมีการเสื่อมสภาพ ไปตามกาลเวลานะครับ ตาเป็นครับตามองเห็นดีไหมครับไม่ดี ตาก็ฟาง ผมเป็นไงครับดำเหมือนเดิมไหมครับไม่ดำ อันนี้ผมงอกผมขาวนะครับไม่ใช่ไปทำสีนะครับ บางคนจะว่า คุณตาคุณยายทำสีผมมาไม่ใช่นะครับ เป็นการเสื่อมสภาพของ ร่างกายเรา สังเกตดูนะครับคนแก่ อยู่บ้านเรานั่งซึมซึมเงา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 บ้างหรือเปล่าครับเราสังเกตดูตากับยายเรานะครับถ้าเห็นแบบนี้ทำไงครับเราเข้าไปหาท่านนะครับไปปฏิบัติท่านตักน้ำให้ท่านดื่มสักแก้วหนึ่งก็ยังดี ทำอะไรก็ได้ครับที่ให้ท่าน เห็นว่าท่านยังมีความสำคัญกับ เราอยู่ นั่นเลยครับคือสิ่งที่ท่านต้องการ สำหรับ ช่วงวัยนะครับของเราที่เกิดเรามีทั้งหมดกี่วัยครับ5วัยเนาะวัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ และวัยชราหรือวัยสูงอายุ ตามที่เกริ่นเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ ครูก็จะมี ใบงานให้เรานะครับไปลองทำดู ใบงานนะครับ เนี่ยบอกว่าให้นักเรียนบอกถึงพัฒนาการในด้านต่างๆของแต่ละวัย มีวัยอะไรบ้างครับวัยทารกวัย เรียนหรือวัยเด็กนะครับวัยรุ่นตอนต้นตอนกลางตอนปลายวัยผู้ใหญ่และวัยชรานะครับ พัฒนาการด้านร่างกายของแต่ละวัยเป็นไงบ้างนะครับให้เราใช้ความคิดของเราเอง เราหลับตาจินตนาการดูครับ วัยทารก เป็นยังไงบ้าง ด้านจิตใจของเด็กเป็นยังไงบ้างด้านอารมณ์สังคม วัยก่อนเรียนวัยเด็กวัยรุ่นวัยชรา อันนี้ก็คือใบงานที่เราให้ทำนะครับ ทีนี้ ก่อนจะจบเรื่องนี้นะครับเดี๋ยว ชั่วโมงหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่เราจะเจาะลึกในเรื่องของ อะไรครับวัยรุ่น เป็นวัยนะครับก็คือวัยเราเอง เราจะต้องทำตัวยังไงบ้างปรับตัวยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงของ วัยรุ่น แล้วเราจะมาเรียนกันต่อในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับก็ฝากใบงานด้วยนะครับ ที่จะให้ไปทำที่บ้าน ทบทวนนะครับ วัยช่วงวัยของเรามีหมดกี่วัยเอ่ย 1วัยอะไรครับวัยทารก2วัยเด็กหรือวัยก่อนเรียน3วัยอะไรครับ3วัยเรียน4วัยรุ่น วัยรุ่นจัดพิเศษหน่อยนะครับแบ่งออกเป็น3ช่วงก็คือวัยรุ่นตอนต้น ตอนกลางและตอนปลาย วัยที่4คือวัยอะไรครับวัยพ่อแม่เราคือวัยผู้ใหญ่ วัยที่5สุดท้ายก็คือวัยตาวัยยายแล้วครับคุณตาคุณยายเราคุณปู่คุณทวดก็คือวัยอะไรครับวัยชรา สำหรับ ช่วงชีวิต ของมนุษย์ ที่เกิดมาแล้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเรามาเจอกันในชั่วโมงหน้าเรื่องอะไรครับเจาะลึกไปถึงวัยรุ่นนะครับ ชีวิตของวัยรุ่น พัฒนาการของวัยรุ่นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของวัยรุ่น การปรับตัวของวัยรุ่นนะครับเราจะมาเรียนต่อในคาบหน้านะครับสำหรับคาบนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ